นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นที่เหนือกว่าความสงบไม่มีนะ พอได้สัมผัสกับรสของความสงบแล้วทีนี้จะมีกำลังใจ จะขยันภาวนา และอยากจะทำให้ความสงบที่เป็นสงบแบบชั่วคราวนี้กลายเป็นความสงบแบบถาวรต่อไปพระพุทธเจ้าบอกเหตุที่ทำให้ใจไม่สงบก็คือความอยากต่างๆก็ต้องหยุดความอยากวิธีจะหยุดความอยากก็ต้องใช้ปัญญาสอนใจว่าการไปทำตามความอยากจะพาให้ไปเจอความไม่สงบ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาเวลาได้มาก็ดีใจตื่นเต้นนะ เวลาเสียไปก็เสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ ใจก็จะไม่มีความสุขที่แท้จริง มีความสุขประเดี๋ยวประดาวความสุขตอนที่ได้มา แล้วเวลาเสียไปก็ต้องมาเสียอกเสียใจร้องห่มร้องไห้ พอเห็นความทุกข์ที่จะตามมาก็จะหยุดความอยากได้ ว่ากำลังไปหาความทุกข์ไม่ใช่ไปหาความสุข ต้องเห็นสิ่งต่างๆที่ความอยากต้องการว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา พอเห็นเป็นไตรลักษณ์ก็ไม่อยากจะได้ ก็กลับมาอยู่กับความสงบดีกว่า ใจก็จะกลับมาสงบเหมือนเดิม พอความอยากมันหายไปลดสงบตัวลงไป ต่อไปถ้าคอยกำจัดความอยากที่โผล่มาเรื่อยๆ ต่อไปความอยากมันก็จะหายไปหมด หายไปหมดทีนี้ก็ไม่มีอะไรมาทำลายความสงบ ที่ได้จากการทำสมาธิด้วยสติ ใจก็จะสงบอย่างถาวร ใจก็จะมีดวงตาเห็นธรรม สามารถเห็น โลกทิพย์เห็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกทิพย์ได้ เห็นระดับของพระอริยบุคคล เห็นโลกทิพย์ของพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ตามลำดับต่อไป และเห็นแบบที่ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปด้วย เพราะได้หลุดออกจากวงจร ของไตรภพแล้ว หลุดออกจากแรงดึงดูดของไตรภพ ตัวที่ดึงดูดให้จิตติดอยู่กับไตรภพก็คือความอยากทั้งสามนี่เอง ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสกามตัณหาความอยากมีอยากเป็นภวตัณหาความอยากไม่มีอยากไม่เป็นวิภวตัณหา ที่ได้ถูกกำจัดไปด้วยปัญญาคือไตรลักษณ์ เมื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไตรลักษณ์ก็จะหยุดไม่ทำตาม พอไม่ทำตามมันก็จะหมดกำลังไปในที่สุดใจก็จะไปอยู่ใน ที่อยู่ของพระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกคือพระนิพพานนี่ พระนิพพานก็คือใจนี่แหละที่สะอาดบริสุทธิ์ ที่ไม่มีความโลภความอยาก ที่จะดึงให้ไปเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ที่นี่ก็จะมีแสดงธรรมทุกวันเสาร์วันอาทิตย์กับวันพระ แล้วก็วันหยุดราชการ แต่ถ้าเป็นวันอื่นก็ไม่มีการแสดงธรรม แล้วก็จะไม่มีการรับแขก ถ้ามาวันอื่นก็จะไม่มีใคร ก็พอเห็นว่าไม่มีใครก็อย่ามาอย่าไปเคาะประตูเรียกเพราะเคาะก็ไม่เปิดรับ ขอให้รู้ว่ารับแขกเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ วันพระวันหยุดราชการและวันหยุดชดเชย วันอื่นก็ขอเวลา พักบ้าง